สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน Map Fisch นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปหาเบ็ดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกมนะทุกคน แล้วก็มีทุ่น limited นะ อันนี้เลยนี่ ทุ่นนาฬิกาทรายนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับ เราต้องไปเกาะลอยน้ำก่อนนะครับทุกคน มันจะเป็นเรือครับ เดี๋ยวครับเรือตามพี่มาเลยนะ นี่ อุ้ยโอ้แหลกแหลกแหลก อยู่เกาะแรกนะครับ ทุกคนให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายนะ นี่ เกาะใหม่นะครับทุกคน ไปเลยขับเรือไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ย เอียดมาแล้ว นี่นะครับ เราจะมาคุยกับตาลุงคนนี้นะทุกคน ลุงเขาจะให้เราเก็บกระดูกนะ นี่นะครับ หน้าตากระดูกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน ให้เราเก็บให้ครบนะครับ แล้วเราก็จะไปเปิดประตูหาเบ็ดใหม่นะครับ ทุกคน วิธีการหากระดูกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะบอกจุดการตกหากระดูกนะ เดี๋ยวเราไปเกาะแรกกันเลยครับ เกาะแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นกระดูกระดับคอมมอนนะครับ จะอยู่เกาะไม้วิเนียนะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนปีกนะครับ ทุกคน แล้วก็อันที่สอง นี่จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนเท้าอะไรสักอย่าง แล้วก็เหมือนเป็นกระดูกฟันกรามนะครับ หรือหางก็ไม่รู้นะ ทุกคนเกาะแรกจะมีสามอันนะครับ ให้เราตกตรงนี้ได้เลยนะ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับ อันนี้มัน ซอยช้าไปหน่อยนะ เราก็มาตกหาตรงนี้ได้เลยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยตกน้ำ ตกหาตรงนี้ได้เลยทุกคน มันออกไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันออกซ้ำกันเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันเลยนะครับ ส่วนเกาะที่สองจะเป็นเกาะปากาเบนนะครับ นี่เกาะนี้เลยนะทุกคน เกาะโรสลิสนะ จะมีอยู่สามอันนะครับ เกาะแรกมีอยู่สามอัน เกาะโรสลิสก็มีอยู่สามอันนะครับ ทุกคนจะเป็นระดับไม่ธรรมดานะ นี่ตรงนี้เลยเขาตกกันอยู่นะครับ พี่แนะนำให้ตกตรงนี้นะทุกคน เพราะพี่ได้จากตรงนี้นะ เฮ้ย โห ตกใจเลยนึกว่าเขาได้ เป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ จะเป็นกระดูกที่โครงนะครับ แล้วก็เขี้ยวนะ แต่ก็เขี้ยวอีกอันหนึ่งมั้ง ไม่แน่ใจนะครับทุกคน ตกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เอ้ย ได้แล้วมั้ง เอ้ย ได้แล้วปะเนี่ย สีขาวอย่างนี้ เอ้ยได้แล้วเห็นไหมทุกคนนี่ เขี้ยว โอเคตกตรงนี้นะครับ ตกได้ง่ายนะทุกคนไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้ เดี๋ยวไปจุดที่สามกันเลยครับทุกคน let's go จุดที่สามนะครับทุกคนให้เราเดินทางไปเกาะน้ำแข็งนะจะเป็นระดับรีเจนนะครับ ถ้าเราตกได้มันจะขึ้นสีทองบนหัวนะทุกคนจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีทองนะ นี่ตรงมาเลยตรงเกาะหิมะนะครับ ในเกาะน้ำแข็งจะมีอันเดียวนะครับทุกคน นี่ถึงแล้ว พี่แนะนำให้ตกตรงนี้นะครับ เพราะว่าพี่ก็ได้ตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะตกตรงไหนนะ แต่สำหรับพี่พี่ตกตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเอ้ยลื่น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  ตรงนี้นะครับ หย่อนเบ็ดไปเลย ถ้าน้องๆโชคดีวิญญาณจะหยิบขึ้นมาให้ก็ได้นะครับทุกคนมันใช้ได้เหมือนกันนะ จะเป็นอันไหนนะ ระดับสีทอง อันนี้นะครับนี่อันนี้เลยนะครับทุกคน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนก้ามปูเลยนะ เดี๋ยวเราไปจุดที่สี่กันครับ ลื่นลื่น จุดที่สี่นะครับทุกคนจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับทุกคน ให้เราเดินทางไปเลย ในเกาะอ่างเก็บน้ำจะมีกระดูกหนึ่งชิ้นนะครับ จะเป็นกระดูกคีบหลังของเมกะโลดอนนะครับทุกคน นี่ถึงแล้ว ชึบชึบ นี่ตรงนี้เลยพี่ตกตรงนี้นะ เผื่อใครจะเอาสูตรพี่ไปใช้นะครับ แต่ได้แน่นอนทุกคน นี่นะครับหน้าตาของกระดูกจะเป็นแบบนี้นะ เอ้ยเอ้ยผิดอัน นี่นะครับหน้าตากระดูกจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นเหมือนขี้ปลาฉลามนะครับ นี่แบบนี้เลย อันมาเริ่มเลยนะทุกคน พี่ได้มาแบบ size big อะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะสุดท้ายกันเลยครับ เกาะสุดท้ายนะครับทุกคนให้น้องๆเดินทางไปเกาะที่ตกปลาทองนะ ชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอ่าวโรสลิสนะ จะเป็นระดับ mythic นะครับ ทั้งสองอันเลยนะ อันนี้ตกค่อนข้างยากนะทุกคน พี่แนะนำให้เปิด aurora ตกนะ นี่ถึงแล้ว เกาะนี้พี่จะตกตรงนี้นะครับทุกคน นี่เลย พี่หย่อนสองทีติดเลยนะครับ ได้ทั้งสองอันครบเลย ดวงอย่างดี นี่เห็นไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย ดึงแรงเกิน ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ชึบ โอ้ไม่ใช่ทุกคนเป็นม้าน้ำอะ หน้าตากระดูกจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะ เป็นหัวตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อย่างเท่ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังหรืออะไรสักอย่าง ติดแบบลาวามาด้วย เป็นไงทุกคนสวยไหม พอน้องๆเก็บกระดูกครบแล้วให้น้องๆเดินทางไปหาตาลุงคนเดิมเลยนะทุกคน นี่ ตรงนี้เลย เพื่อจะไปเอาแผนที่สมบัตินะครับ เอ้ยแผนที่เกาะใหม่ดิ ถึงแล้ว มานะครับ อุ้ย ตกน้ำ นี่นะครับทุกคน เราก็มาคุยกับตาลุงเลยนะ เขาจะให้แผนที่เกาะใหม่มานะครับ เกาะใหม่เราต้องหาเองนะทุกคน เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอเราเก็บครบแล้วนะ จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราจะได้ทุ่นอันใหม่มาด้วยนะครับทุกคน จะเป็นทุ่น limited นะครับ เป็นรูปนาฬิกาทรายนะ นี่แบบนี้เลยนะทุกคน จะมีแค่ หนึ่งหมื่น ชิ้นเท่านั้นนะครับ พอเราได้แผนที่มาแล้วนะครับ ทุกคน เราจะเดินทางไปเกาะใหม่เลยนะ วิธีการไปเกาะใหม่ง่ายๆนะครับ ทุกคน ให้น้องๆดูเกาะอ่างเก็บน้ำกับเกาะหิมะนะ เนี่ย เห็นไหมทั้งสองเกาะนะ เราก็ขับไประหว่างกลางเลยครับ ขับผ่าไปเลยนะ มันก็จะอยู่ระหว่างนั้นนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนพี่เจอเกาะใหม่แล้วนะ นี่ถึงแล้ว พอน้องๆถึงแล้วนะครับ ให้น้องๆเดินมาทางนี้เลยนะ เราจะไปแก้ puzzle กันนะ เออเออจมน้ำจมน้ำ นี่นะครับทุกคนจะเป็นให้ใส่รหัสแบบนี้เลยนะ ส่วนรหัสตรงนี้นะครับ ให้น้องๆดูในแผนที่ของเรานะครับ เราจะต้องเรียงจากซ้ายไปขวานะ แต่ในแป้นนี้จะไม่เรียงกันนะครับ ให้เราหาของเราเองนะครับทุกคน รหัสของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าน้องๆแก้เสร็จแล้วนะครับ ประตูก็จะเปิดนะครับ ให้เราเดินเข้าไปเลย เบ็ดจะอยู่ข้างล่างนะครับ ชึบ โดดลงมาเลยนะ นี่นะครับทุกคน เบ็ดใหม่ราคา แปดพัน นะ นี่หล่อเท่ หล่อเท่ สแตทของเบ็ดนะครับ ทุกคนจะเป็นความเร็วในการล่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โชค ยี่สิบห้า การควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ความยืดหยุ่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน กิโลกรัมสูงสุดที่รองรับได้นะครับ สองพันห้าร้อย โห โคตรน้อย แล้วก็มีโอกาสติดสถานะกระดูกด้วยนะครับ ทุกคนเวลาเราตกได้ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าขายได้เท่าไหร่นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ทุกคนกับการสอนหาเบ็ดใหม่นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่สอนหาอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย
これで終わりじゃないから、僕らの旅は続いていく。諦めない限り何度だってやり直せる。何度。